ครูดาน่ะอยากให้อูเล่าให้ฟัง จริงๆแล้วครูดาไม่ได้จะใส่ใจอะไรมากมายนะ ก็คือมันมีเรื่องราวในชีวิตเยอะมากที่เกิดขึ้นน่ะ แต่เรื่องเนี้ยมันอยากจะทำวิดีโอไว้หนู คือเมื่อหลายวันก่อนน่ะ สามีของหนูที่เสียชีวิตไปเนาะ ก็มาบอกหลังจากที่เราทำบุญให้แกจนดวงวิญญาณแกสว่างแล้ว แกก็มาบอกให้ทำให้แม่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า แล้วครูก็เลยไปทำให้ ก็เป็นบุญทอดกฐินเนาะ อ่า วันนี้นะคะ แล้วทีนี้เช้านี้หนูก็ยัง เอ่อ เขามาหา ถูกต้องไหม
ค่ะ
เอ่อ เอ่อ สามีหรือยายมาหา ย่ามาหานะคะ
ย่าเอากระดาษแผ่นหนึ่งมายื่นให้ว่าได้รับ
อืม
กระดาษแผ่นนี้
อืม
แล้วหนูก็เลยบอกเขาว่าฉันอ่านไม่ออกมันเป็นภาษาไอซ์แลนด์
อืม
อันนี้แกบอกว่าได้แผ่นเนี้ยแกรู้สึกแกมีความสุข
อืม ค่ะ
อันนี้ค่ะอันนี้จะหนูก็มันหนูก็นั่งมาตื่นมาหนูก็นั่งคิดมันเป็นกระดาษอะไรเนาะมันเป็นกระดาษอะไรหนูก็นั่งคิดจนครูส่ง
ใช่
รูปมาให้
อ่ะเดี๋ยวดูนะ ครูดาส่งรูปมาให้หนูนะคะ
ค่ะ
ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ
ค่ะ
ต้อง ต้องดูตรงนี้ก่อนว่างานเนี้ย จริงๆอ่ะ น้องลิเลียลูกสาวครูดาจะไปร่วมทอดด้วย แต่พอถึงวันสุดท้ายที่จะเขาจะไปกัน ครูดาก็เป็นเจ้าภาพเนาะ ที่ ที่เราเป็นเจ้าภาพอูด้วยนั่นแหละ ก็ไม่ได้ไป
ค่ะ
ไม่ได้ไป แต่พอไป ก็คือน้องไม่ได้ไปด้วยเหตุที่ว่าเขาท่านข้างบนไม่ให้ไปอ่ะ พอไปถึงเมืองกาญเนี่ยค่ะ เห็นไหม ที่ ที่เนี่ยข่าวบอกว่า เอ่อ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พายุจะเข้านะคะ พายุจะเข้า เดี๋ยวกูได้ดูนิดๆเนาะ อ่า มันมีโฆษณาเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ สองอำเภอ แล้วเป็นอำเภอที่วัดอยู่ที่นั่นพอดี แล้วก็ เอ่อ เนี่ยค่ะ จะเริ่ม ยี่สิบหก ก็คือเมื่อวาน แล้ววันนี้ทอดกฐิน ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด เออ แล้วพายุหายไปไหน มันเป็นจังหวะเดียวกับที่ว่าพอน้องไม่ไปปั๊บ ตัดสินใจไม่ไป น้องก็มีความสุข น้องก็ไปอยู่ที่เจดีย์ แล้วครูดาก็ให้น้องไปจับเสา
ค่ะ
ซึ่งไม่มีใครรู้มากนะ ที่เสาที่หน้าเจดีย์น่ะ คือเสาพญานาคที่แบบมีชีวิตมาไม่รู้กี่หมื่นแสนปีแล้วอะ แต่ว่าครูดารู้
ค่ะ
โอเค ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารู้ได้ยังไงนะคะ ก็พอครูดาไปที่วัด ครูดาก็จับเขา โอ้โห เต้นในมือครูดานะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บใช่ไหม คือ คือ
ค่ะ
คือเต้นอะ จังหวะเขาเต้นอะค่ะ แล้ว แล้วแบบดูดอะ คือเหมือนพลังคลื่นแม่เหล็กโลกอะ อะ ก็มันคือเรารู้นะว่าโลกนี้ปกคลุมด้วยคลื่นแม่เหล็ก เราถึงได้รู้ ตอนหลังครูดาก็ไม่รู้เหมือนกันนู่นนี่นะ พอถึงตอนนี้คือเข้าใจแล้วว่าเรามีพลังงานความถี่เดียวกัน ทีนี้ก็พอเสร็จแล้วก็ให้น้องลิเลียไปจับนะคะ น้องน้องลิเลียจับหลังจากเวียนประทักษิณเนาะ น้องลิเลียก็จับเอาบุญไปฝาก ก็จับได้เสาเดียวไม่กล้าไปอีกเสาหนึ่ง เพราะว่าคนเยอะอีกฝั่งหนึ่ง น้องก็ไปจับแล้วร้อนแรกคือร้อน อ่ะพอว่าสักพักหนึ่งครูดาก็ปล่อยแล้วก็ดึงเขามานะมาเชื่อมกันแล้วก็ เอ่อจากที่ร้อนก็กลายเป็นเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บก็บอกเหมือนเหมือนเหมือนแม่เหล็กดูดเขา แค่นี้เราก็รู้แล้วโลกมีพลังเดียวกับเราที่ได้มามาเพื่อการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้เขาถึงเลือกเส้นทางเห็นไหมคะไปอยู่ในวัดเสีย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แทนที่จะไปเอ่อ ตรงอื่นน่ะเนาะ ก็ ทีนี้ขณะที่เขา ตรงนั้นนะคะไปจับอะ พายุฝนนะคะมันมันมันเชื่อมกันพายุฝนที่กำลังมาที่เมืองกาญที่ว่าจะเกิดขึ้นอ่ะ ใครเอาไปล่ะถ้าอย่างนั้น ว่าการทำการทำงานของข้างบนมันอัศจรรย์มากถ้าเราได้เห็นเอง เพราะฉะนั้นพญานาค ชิวๆมากกับการกินฝนเหล่านั้นหายไปแล้วเรามาดูนะเรามาดูงานนะคะมาดูนี่นะคะ คุณดาอยากให้หนูดู เนาะเออ อยากให้ทุกท่านที่ได้ดูวิดีโอนี้ได้ดูด้วยอะค่ะว่าเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เออเดี๋ยวนะคะ ก็คือเรา ก็คุยคุยคุยกันหลายอย่างเนาะงานบุญอะไรก็เช้ามาครูดาก็เก้าโมงสามสิบเก้านาที ครูดาก็ส่งข้อความไปหาหนูว่าเนี่ยเออได้นี่มานะพี่เขาล่ะแล้วเราก็ ค่ะ คือได้ไปทำบุญน่ะซึ่งหนูไม่ได้รู้ก่อนเลยว่าเออนี่นะแต่คุณยายมาหาหนูก่อนอ่ะอัศจรรย์ไหม อ่ะทีนี้ดูท้องฟ้านะคะดูท้องฟ้าที่ ที่เออพี่ก็ไปอะค่ะ ว่าคิดดูนะว่าจากที่บอกว่าพายุจะมาเกิดอะไรขึ้น นะ พายุจะมาน่ะนี่เป็นวัดแล้ววัดสวยมากเลยนะคะพื้นที่ห้าร้อยไร่อะ
ใช่สวยมาก
สวยมากก็เป็นค่ะเนี่ย
ท้องฟ้าโปร่งเลยอ่ะ
เอาก็นี่ไงถึงทำวิดีโอให้ว่ามันอัศจรรย์ไหมแต่แน่นอน
ค่ะ
หลวงพี่เจ้าวาดวัดเนี้ยค่ะที่เราทำบุญเนี่ยนะคะก็เพราะว่าท่านเองก็มีหน้าที่ที่ต้องไปรักษาตรงนั้นตำแหน่งตรงนั้นเพื่อที่จะ วันข้างหน้าพูดกันง่ายๆว่าให้ได้ให้ได้บุญเยอะๆอะค่ะให้ผู้คนเข้าถึงธรรมอะค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ได้ฟังวิดีโอนี้คือจริงๆแล้วครูดาไม่ค่อยจะอยากมาเล่าแบบ นะ เพราะว่าไม่ใช่เราเป็นผู้วิเศษนะแต่เราเป็นแค่ผู้ปฏิบัติแต่ท่านผ่านร่างกายของเราได้ ผ่านพลังงานนะคะพลังงานของท่านผ่านความถี่ของท่านนะคะผ่านเราโดยที่ว่าร่างกายมนุษย์หยาบอะเขาถึงกลัวไงเพราะสามารถส่งส่งออกไปได้ส่งออกไปได้อะก็เหมือนเนี่ยความถี่ที่เราคุยกันอะเราไม่เห็นความถี่นะแต่เราเราเห็นว่าเราคุยกันได้อย่างไรเพราะฉะนั้นเวลาใครมาเจอครูดาถึงรู้สึกแบบเออมาเจอครูดาแล้วสบายใจ ก็เพราะครูดาอยู่กับท่านไงทำไมหนูถึงรอดได้เห็นไหม สามีเสียก็แบบเนี่ยหน้าตาใสใส นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเราบอกว่า ต้องนั่งเนาะแบบคือคือพยายามให้ใจมีความสุขแล้วก็เชื่อมกับมหาปูชนียาจารย์ ให้เชื่อมั่นและศรัทธาในละเอียดอะสำเร็จแน่นอนเหลือแต่ว่าหยาบจะมาเมื่อไหร่มาดูกันว่าหนึ่งมกรานี้จะเกิดอะไรขึ้น นะคะแต่ครูดาจะไม่เล่ามากไปกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะมันไม่สมควรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดไม่ใช่ขึ้นมาทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ
ค่ะ
มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่อย่างน้อยเนี่ยค่ะมันก็ครูดาทำวิดีโอนี้ไว้ให้หนูว่าเออเนาะจะได้เชื่อมั่นในบุญกุศลแต่ครูดาก็ไม่ได้เคยสอนพวกหนูให้ทำบุญจนหมดตัวด้วยทรัพย์สมบัตินะเปล่านะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ครูดาสอนอย่างเดียวมากที่สุดคือให้ทำอะไร
ไม่ใช่ นั่งสมาธิ
เออนั่งสมาธิแล้วไม่ต้องลงทุนอะไรด้วยสบายด้วยเป็นงานที่ง่ายมากชีวิตครูดาแต่ก่อนนะเก่งเกิน
<laughs> เออ ใช่ อื ม
ค่ะ ความสามารถเนี่ยมันโอ้โหทุกจุดที่ทำคือแบบ แล้วสังคมอีกอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุอะค่ะรถคว่ำที่ครูดาเล่าให้หนูฟังอะ วันนั้นก็มีดวงแก้วมารับไว้เนาะแล้วตั้งแต่วันนั้นมาครูดาก็กลับมาบ้านเสร็จก็เข้าห้องพระบอกว่าชีวิตที่เหลือจะอยู่เพื่อพระพุทธศาสนา แล้วใครจะไปรู้ว่าวันนั้นพูดออกไปยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะสี่ปีที่แล้วอะ มาถึงวันนี้นี่ก็รู้แล้วว่าตัวเองมันเป็นไทม์ไลน์ที่ ค่ะ เอ่อเป็นเวลาช่วงเวลาที่โลกมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นโลกสังสารวัฏเก่าอ่ะมันพังแล้วแน่นอนเพราะฉะนั้นครูดาอยากจะฝากบอกทุกๆท่านที่ฟังวิดีโอนี้อยู่นะคะว่า ใครที่ยังไม่ตื่นไม่เชื่อก็อย่าต้านขอแค่แบบเออไปอยู่กับต้นไม้ใบหญ้าเดินถอดรองเท้าเดินนั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์บ้างก็ดี นะคะ เพราะยังไงเสียเนี่ย ปัญหาของมนุษย์โลกตอนนี้คือยังห่วงสังสารวัฏอยู่ยังห่วงมิติที่สามแมทริกนี้อยู่แต่ในละเอียดมันพังแล้วแน่นอน นะคะมันพังแล้วแน่นอนแล้วครูดาก็บอกหนูจำได้ไหมว่าที่เรื่องน้องที่ไม่อยากให้ไปเมืองกาญอ่ะเพราะเหตุผลที่เราเราอยู่ฝ่ายแสงไง
ใช่ พวกเราเรายังคุยกันอยู่
เออแล้ว
เราคุยกันตลอด
ค่ะเราเราอยู่ฝ่ายแสงแล้วใช่แล้วทีนี้แล้วเขาที่เมืองกาญมันมี
เรื่องนี้ใช่
ความมืดที่เขาขุดบิตคอยน์หรืออะไรนะคะเยอะอะแล้วเราไปเหมือนว่าท่านใช้พลังของเราไปช่วยปราบอะเดี๋ยวเขาขุดออกมาเยอะเอาเป็นว่าวิดีโอนี้เขาคุยกันเล่นๆนะตามภาษาพี่กับน้องครูกับลูกศิษย์
ค่ะ
แต่อย่างน้อยก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยขอให้ทุกท่านมีสติอะ คือปล่อยวาง
ใช่ค่ะใช่
ปล่อยไปอย่าต้านแม้แต่ฟังวิดีโอของครูดาถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องพูดมากเพราะถ้าวิจารณ์ปั๊บคุณบาปอ่ะเพราะวิจารณ์ผู้อื่น
อืม
นะ
แต่ มันมีเรื่องทดสอบหนูนี่แหละคือตอนที่แก
อืม
มันเรื่องทดสอบหนูคือแฟนตายฉุกเฉินควิกตายแบบ
ทันหันเลย หนึ่งสองสามคือเธอยังไม่รู้ตัวเลยเอออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเออ
นั่นแหละ ใช่ยังไม่รู้ตัว มีคำเดียวที่ขึ้นมาในสมองคือตั้งสติ
อืม
คำคำพูดของครูดาคือตั้งสติอะไรจะเกิดเราก็ต้องมีสติ
สาธุ อืม
มันทำให้ ทำให้เราไม่ช็อก
อืม
แต่คือว่ายังยังหาวิธีพูดหรืออะไรไม่ได้คือว่า
อืม
เออเราสร้างสตินะอันนี้นะอย่างนี้นะเรา
อืม แต่
เราต้อง
อ่า ค่ะแต่แต่จริงๆก็คืออยากได้ครูดาตัวเป็นๆไว้กอดสักทีใช่ไหม
ต้องทำให้ได้
<laughs> เดี๋ยวนั้นนะ
ใช่ตอนนั้นน่ะแต่ก็คือมันมันกอดใครไม่ได้แล้วคือ คำคำเดียวคือ จำที่ครูพูดอะไรจะเกิดต้องตั้งสติ
อืม ใช่นะคะ ทุกท่านจำไว้นะ
เออ
ต้องตั้งสติแล้วก็เชื่อมั่นในองค์มหาปูชนียาจารย์ธาตุธรรมและจักรวาลฝ่ายแสงว่า
เออ
เขาต้องรื้อสังสารวัฏจริงๆ เพราะถ้าไม่รื้อแมทริกแมทริกคืออะไรก็คือสังสารวัฏโลกมิติที่สามเนี่ยค่ะ ถ้าเขารื้อไม่ได้ครั้งนี้นะ เราไปไม่รอด เพราะมันเคยพยายามมาแล้ว แต่เขาแฮ็กข้อมูลเข้ามาได้เขาทำได้เมื่อจำไม่ได้แล้วเมื่อนานเท่าไหร่นะคะ ทีนี้น่ะ มาถึงตอนนี้แล้วพวกเราเราเนี่ย มันฐานมันแน่นพอที่แบบคนเดียวสว่างอะแต่มาช่วยกระแสของเราอะส่องไปส่องไป เพราะฉะนั้นมนุษย์โลกที่สว่างขึ้นตอนนี้ที่ตื่นรู้ว่าเกินห้าแสนคนแล้วอะค่ะ จากหนึ่งแสนอะเกินห้าแสนแต่ละปีคนตื่นเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราแค่พิจารณาใจเราเราสังเกตอาการของเราเราดูเหมือนแบบเหนื่อยล้าไหมเราทำงานเท่าไหร่ก็ไม่รวยสักทีหนึ่งนู่นเนี่ยมารมันควบคุมอยู่ทั้งหมดแหละ
แต่แต่ที่ครูบอกอะเด็กเนี่ยง่าย
อืม
แต่คนอายุเยอะน่ะมันจะยากอย่างใช่เด็กๆเนี่ยคือตื่นเขาทำนะเขาทำตาม
เอาเพราะ เพราะเด็กรุ่นใหม่ถึงสังเกตนะเด็กรุ่นใหม่รุ่นรุ่นน้องลูกสาวครูดาน่ะนะไปฝึกธรรมะกันนะคิดดูแล้วกันซึ่ง
ใช่
ไม่ใช่ธรรมดานะ ใช่ ทีนี้ก็มันเป็นเพราะว่าเขาเป็นผังของเขาอะค่ะเพราะฉะนั้นคนชราส่วนมากเขาก็ปล่อยให้ไปตามอายุแล้วก็รื้อเท่าที่ทำได้ก็ไม่ใช่ว่าสังสารวัฏเปลี่ยนไอ้โลกเปลี่ยนพลังงานของโลกเปลี่ยนแล้วคนจะตื่นหมดไม่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คนที่ยังไม่ตื่นก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็ครูดาถึงบอกไงใครฟังวิดีโอที่ครูดาคุยกับหนูวันนี้นะก็ค่อนข้างจะเปิดเผย
ไม่
ก็คือ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็อย่าวิจารณ์เพราะมันบาปบาปมันไปลงที่ตัวเราเพราะว่าเหมือนเราเอาลูกบอลโยนอะปั้งก็เราคิดอย่างนี้เราตั้งผังไงมันเป็นอย่างนี้แล้วตัวเราเองก็เลยบาปเพราะเนี้ยคือการฝึกธรรมะที่ครูดาเป็นเนี่ยนะคะไม่ใช่แต่นั่งอย่างเดียวครูดาต้องแก้ไขในทางหยาบเยอะเลยปรับเปลี่ยน mindset ไม่มีไม่สามารถเปลี่ยนอะไรใครได้เลยต้องเปลี่ยนที่ตัวเองแต่ขณะเดียวกันที่สอนพวกเราในแต่ละวันเนาะที่มาเจอกันครูดาก็จะพูดให้สติเสมอแต่ใช่ว่าทุกคนจะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือสังเกตถ้าใครที่อยู่กับครูดาบ่อยๆเขาจะมีพลังงานที่เปลี่ยนไป จะดีจะมีความสุขชีวิตอะไรเงี้ยแต่พอไม่เข้ามาเรียนออกไปจากครูดาส่วนมากสังเกตไหม ชีวิตก็เออครูมีปัญหาชีวิตอะไรก็เยอะนะหลายคนเยอะมาก ซึ่งไม่ใช่ว่าครูดาศักดิ์สิทธิ์นะแต่ด้วยความที่ครูดาน่ะ ส่งพลังงานของท่านผ่านไปให้
คุม คุมบุญคุมบุญให้ทุกคนอยู่
ผ่านพลังงานบุญศักดิ์สิทธิ์อะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเนี่ยมาคุยกันวันนี้แบบเปิดใจนึกไม่มันไม่มีที่ไหนแบบคือคือใจของคนคนหนึ่งที่ที่แบบ ไม่เคยรู้เรื่องอะไรอะธรรมะแค่รู้แค่ว่าศีลห้านะโอเคแค่นั้นแหละ
ค่ะ
เออแต่ถ้าพอจะอะไรขึ้นมาเห็นไหมเราก็อืม ทีเนี้ย ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังเพื่อให้ทุกคนที่ยังไม่ตื่นนะคะสังเกตใจตัวเองแค่นั้นแหละ นะคะว่าใจเรามีความสุขไหมทำอะไรแล้วใจเบิกบานไหมหรือใจเรายังมีข้อแม้ยังมีข้อวิจารณ์ยังนินทาผู้อื่นยังนินทาหรือยังด้อยค่าตัวเองคนนั้นอย่างคนนี้ เออครูดาก็มีนะไม่ใช่ไม่มีทุกวันนี้ยังมีอยู่เลยต้องแก้เพราะฉะนั้นเนี่ยจนกว่าเราจะตายอ่ะเราก็ต้องแก้เพราะว่าเรายังไม่พ้นเพราะเขายังควบคุมเราอยู่พลังงานของเขายังไม่หมด
ใช่ค่ะ
แต่เราสูงใจเรามันมีความถี่ที่สูงขึ้นสูงขึ้น มันจะแต่เมื่อไหร่ที่ว่ามันล้างเกลี้ยงอ่ะโหเราหลุดเลยอ๋อมันมีมันมีอยู่ว่าตอนนี้พลังงานที่ที่ลงมาเนี่ย ก็ช่วงสิบเจ็ดเนาะโอ้โหแรงมากแรงจนแบบ เก้า x x เก้า x x สาม เก้าจุดสาม x อะ ซึ่งเหมือนขนาดครูดายังเป๋ได้ทีนี้ครูดาจะเล่าให้ฟังอะว่าพอทีนี้ก็ผ่อนลงมาหน่อยเนาะ แต่ก็ยังแรงมาที่อ่าอ่า สามจุดสาม x ประมาณ x สามจุดสาม กว่าๆซึ่งแต่ละทีมากันแบบเราเคารพกันน่ะเราเนี่ยอ่วมอรไทยทำไมล่ะบางทีเหมือนแต่ก่อนตอนที่ปีแรกๆกูดาแทะคลานออกมานั่งสมาธิอ่ะเพราะเขาท่านใช้ร่างเรา ไปทำงาน energy ของท่านผ่านตัวเราไปทำงาน ค่ะแล้วทีนี้นะคะครูดาจะบอกว่า พลังงานที่จะลงมาเนี้ย จะทำให้จิตใจของพวกเราเนี่ยซอฟลงคนจะปลุกให้คนตื่นแบบคนที่จะแบบเหมือนว่ามาเคลียร์รอรับปรับตัว นะคะ แล้วจะมีความแบบ ผิวๆของใจที่มีความสุขอะนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขายิงแรงเลยโลกมิติที่สามถ้ามนุษย์ไม่ตื่นก็คือต้องตื่นนะคือคือเต็ม x สิบอะค่ะสิบ x อะ x สิบอะ เฮ้ยขนาด x เออ
ใช่
ยังขนาดนี้เพราะฉะนั้นวิ
ขนาดผิวแรงยัง
ค่ะเพราะฉะนั้น
ตื่นมาปวดตัวนะครู <chuckles>
เอา ตอนที่ครูดา
ขนาดผิวแรงนะตื่น
ค่อยก่อนที่ครูดาเป็นก็ข้อมูลที่ครูดาส่งไปให้วันนี้เดี๋ยวครูดาแปะไว้ในนี้ด้วยแล้วกันเนาะในวิดีโอนี้เผื่อใครอยากฟังก็คือโอ้ยตัวครูดากระดูกกระเดี่ยวแทบหักตอนนั้นโน่นนี่แบบคลานก็มีบางทีเหนื่อยเป็นปวดหัวไหล่แบบเฮ้ยมันวิบากอะไรแบบ
มายังปวดตัว เออ
โอ้ยเป็นสองสามปี
ใช่ค่ะ
นี่แหละปีนี้นะปียี่สิบสี่เนี่ยครูดาแบบหลุดลุ่ยเลยแล้วก็กลางตั้งแต่กลางปีมาคือแบบกลายเป็นแบบทำทุกอย่างให้มันเป็นหนึ่งใจคือแบบ ทำอะไรก็ได้อะค่ะ ไม่ไม่มีข้อแม้ นะคะ แต่ก็ยังมียังมีอารมณ์อยู่ ยังมีอารมณ์โกรธมีอารมณ์ไม่พอใจบางอย่าง
ใช่
แต่ครูดาก็ปล่อยออกไปให้เร็วขึ้น
<chuckles>
นะคะ มี
ใช่ค่ะหนูก็เหมือนกัน
ค่ะ
หนูก็ปล่อยออกไปเร็วขึ้นอย่างที่ครูดาบอก
อืมเราต้องฝึกไงคะ เพราะใจอ่ะมันเป็นธาตุสำเร็จเราต้องฝึก
ใช่
แล้วมันอัศจรรย์เยอะมากเลยนะ ถ้าเราฝึกได้ แต่ให้จำไว้นะ ถ้ามันมา active เมื่อไหร่ โอ้ เพราะฉะนั้นวิธีรอดนี่ก็คืออยู่ในเจดีย์อยู่ในพระอยู่กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเถิด เพราะเราอยู่โรงเรียนนี้ให้ครูบาอาจารย์คุ้มครอง คนที่อยู่โรงเรียนศาสนาคริสต์ศาสนาอื่นก็ปล่อยไป ความเชื่ออื่นๆก็ให้เขาอยู่ใน คือทุกทุกศาสนาทุก คือพูดง่ายๆไม่มีศาสนา การตื่นรู้นะครั้งนี้นะไม่มีศาสนาทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันน่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหน คนจะนั่งไงคะ ถ้าคนไม่นั่งสมาธิอ่ะไปไม่รอด เพราะไม่รู้จักคำว่า conscious คือการควบคุมจิต เพราะฉะนั้นเตียงเมดเบดเห็นไหมเขาก็ต้องใช้จิต จิตในการสั่งรักษา ไม่ธรรมดานะคะ โลกเพราะมันเป็นอนาคตเขาถึงบอกขนาดยิ่งพูดและยิ่งยาวพลังงานควอนตัมทำงานแบบไหน ใครจะมาแฮกข้อมูลควอนตัมได้ก็มันคือความว่างเปล่าอ่ะเอ็งจะมาแฮกอะไรในอากาศได้อ่ะ ฮะ
<laughs>
เข้าใจไหมอ่ะเพราะฉะนั้นจิตของเราก็เหมือนกันแหละพอเราจิตเป็นควอนตัมอ่ะเราก็เอาจิตของเราเนี่ย
ค่ะ
ไปทำงานที่อื่นได้ เอาเราตัวตัวเราอยู่นี่นะแต่จิตเราอ่ะไปทำงานเราไปอยู่ที่อื่น เห็นนะนี่ครูดาเขาบอกว่านี่นะไม่ใช่อ่ะไม่ใช่นี่มาเล่าวันนี้เปิดใจเยอะนะแต่ก็ยังมี
ค่ะค่ะ
ก็ก็เหมือนที่บอกค่ะ ถ้าใครไม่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 เชื่อก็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 ถือว่านี่เป็นมาเล่ากันธรรมดาใครใครใครที่มีบุญที่คิดว่าเออเนาะถึงเวลาตื่นก็ลองไปฝึกนะคะแต่สิ่งนี้อัศจรรย์จริงๆเพราะพวกเรามาเพื่อช่วยกันยังไงผู้คนก็ต้องตื่นไม่ตื่นคุณก็ คุณก็อยู่ในสังสารวัฏเดิมอะขณะที่โลกมันเป็นโลกคู่ขนาน ฝั่งหนึ่งนี่คือจะอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมีอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนมนุษย์โลกทุกวันเนี้ยแย่ลงแย่ลงแย่ลง แต่ว่ามันไปด้วยกันครูดาจะตายไหมไม่ตายนะตอนนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้ไง แต่จิตใจของครูดาตื่นแล้วเข้าใจและสิ่งที่เล่าทั้งหมดนี่คือประสบการณ์ชิวๆนิดหน่อยมาเล่าถ้าเล่าทั้งหมดเดี๋ยวคงจะ ไม่พอเวลาเนาะไอ้วูเลยไม่ได้พูดเลย
ค่ะ
อ่ะเอาเอางี้ดีกว่าถามน้องอุ๊ประโยคหนึ่งฝึกธรรมะแล้วมีความสุขไหม
<laughs> มีความสุขค่ะ
อ่ะทีนี้ครูดาสอนให้หนูฝึกธรรมะแบบไหนแบบแบบแค่นั่งอย่างเดียวหรือว่าทำอย่างไร
นั่งแล้วก็ อ่า น้อมใจ
อืม
เข้าหาพระธรรมกายเจดีย์ น้อม น้อมใจเข้าหาพระพุทธองค์
อืมอยู่กับพระพระพระองค์พระศาสดาหลานพระองค์เลยตรงนั้น
อืม ใช่ พระองค์พระศาสดา
คือมันเป็นอย่างนี้ถ้าเราฝึกธรรมะนั่งสมาธิ แล้วเราไม่เคยเชื่อมอืมพลังมันก็ลอยอยู่ในอากาศ มันมันไปไม่มันไม่ถึงไม่แรงไม่ถึง
ค่ะ
แต่พอเราส่งใจน้อมไปอยู่กับองค์พระพระศาสดาของของครูบาอาจารย์ของเราเนาะ ทั้งครูใหญ่ครูกลางครูเล็กเห็นไหมคะพระพระครูใหญ่ก็พระต้นธาตุต้นธรรมครูกลางก็คือพระบรมพระพุทธเจ้าครูเล็กก็พระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พอเราไปอยู่กับพวกท่านทั้งหมด
ค่ะ
เออใจเราก็ได้รู้ในสิ่งที่พวกท่านทำ แล้วสายเทพเขาทำไหมทำ เขารู้แบบเหมือนที่ครูดาเข้าใจไหมเข้าใจแต่เขาเป็นอีกสายหนึ่งก็เขาก็อยู่โรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งไง
ทำ ใช่
แต่เราอยู่ที่ศูนย์กลางกายเดียวกันคือศูนย์กลางกายของจักรวาลนี้ทุกอย่างคือพลังงานหมด
ใช่ค่ะ ใช่
เนี่ยคือคำตอบที่พระอาจารย์ถามครูดาทดสอบครูดาแรกเลย เราคือใครเราคือพลังงานที่มีชีวิตเจ้าค่ะก็มารู้สึกแบบนั้นมาตั้งแต่ปีแรกที่ฝึกอะ แล้วก็ค่อยๆเติบโตทุกอย่างมันก็เหมือนชิกชิกซอนะคะมันต่อต่อต่อ เพราะฉะนั้นเรื่องที่เล่าวันนี้ก็เหมือนกับว่า เล่าสนุกสนุกเล่าให้พวกเราที่ยังไม่ตื่นและใกล้จะตื่นก็จะได้ตื่นนะคะ ขอบใจน้องอุ๊ดนะ สาธ
ค่ะ
ุ
สา สาธุค่ะ